สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ทอมออลสตาร์วันนี้พี่จะมาทำคลิปเจนอสให้พวกเราดูกันนะครับผมว่าเจนอสตัวเดียวสามารถที่จะผ่าน raid Marine ได้หรือไม่นะครับผมก็คือถ้าเราเจอ raid ที่มีมอนเป็นธาตุน้ำนะครับผมก็นำเจนอสไปเล่นได้เลยนะครับผมวันนี้พี่จะมาเล่นให้ดูนะครับว่าเจนอสเนี่ยเก่งขนาดไหนนะครับผมตัวเดียวสามารถผ่าน raid ได้แบบสบายๆนะครับผม แล้วก็ถ้าสามารถผ่าน Marine ได้ก็สามารถผ่าน raid น้ำแล้วก็ raid วี อาร์ ได้แน่นอนนะครับผมเข้ามาเพื่อนๆเลือกโหมดการเล่นแบบปกตินะครับผมวางตัวพิซซ่าก่อน wave ที่ หนึ่ง จะเริ่มนะครับเมื่อเงินเด้ง wave ที่ หนึ่ง ให้วางตัวเจนอสไว้ตรงหัวมุมด้านขวาแบบนี้นะครับผมและเมื่อเจนอสกำจัด monster มีเงินเด้งขึ้นมา เราจะทำการวางตัวเจนอสอีกตัวไว้ทางด้านซ้ายนะครับผมเราจะวางตัวด้านขวาด้านซ้ายให้เป็นตัวที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับผมหลังจากนั้นเราจะรอเงินใน wave ที่ สอง เด้งขึ้นมาเราก็จะวางตัวเจนอสไว้อีก หนึ่ง คู่นะครับตรงหัวมุมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการปั๊มเงินไปเลยนะครับเงินเด้งใน wave ที่ สาม เราก็จะวางตัวเจนอสไปอีกนะครับผมเราจะวางเจนอสให้ครบทั้งหมด แปด ตัวไปก่อนนะครับตามหัวมุมที่พี่วางไว้แบบนี้นะครับผมแล้วเราจะทำการอัพตัวพิซซ่านะครับผมให้อยู่ในขั้นที่ แปด นะครับหลังจากที่เราปั๊มเงินจนตัวพิซซ่าอยู่ในขั้นที่ แปด แล้วนะครับเราจะกลับมาอัพตัวเจนอสของเราให้ไปอยู่ในขั้นที่ ห้า ทุกตัวนะครับเริ่มจากตัวที่อยู่ทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะอัพไปทีละฝั่งนะครับผมพี่จะอัพทางฝั่งขวาก่อนนะครับผมอัพเจนอสฝั่งขวาก่อนนะครับให้ไปอยู่ในขั้นที่ห้านะครับหลังจากนั้นเราก็ขยับขึ้นมาอัพเจนอสที่อยู่ถัดขึ้นมานะครับผมทางขวานะครับผมก็อัพไปจนถึงขั้นที่ ห้า แล้วก็ขยับขึ้นไปอีกนะครับผมจนถึงตัวหน้าสุดทางขวาของเรานะครับผม เมื่อเราอัพเจนอสจนถึงขั้นที่ ห้า แล้วนะครับผมตัวที่อยู่หน้าสุดเราจะปรับเป็น last นะครับตัวตำแหน่งที่ สอง ตัวตำแหน่งที่ สาม เราจะปรับเป็น strong นะครับผมตัวสุดท้ายเราจะปรับเป็น first นะครับผม เราก็จะอัพเจนอสทั้ง แปด ตัวนะครับผมให้ไปอยู่ในขั้นที่ ห้า ให้หมดนะครับผม การปั๊มเงินพิซซ่านะครับก็เน้นแค่ขั้นที่ แปด ก็พอแล้วนะครับเงินเราเหลือเฟือนะครับผมเมื่ออัพเจนอสทางด้านขวาเสร็จแล้วเราก็จะมาอัพเจนอสทางด้านซ้ายนะครับผมอัพไล่ขึ้นไปทีละ หนึ่ง ตัวนะครับผมตัวตำแหน่งที่ สอง จากข้างล่างขึ้นมานะครับเมื่อเราอัพถึงขั้นที่ ห้า แล้วเราจะปรับเป็น strong นะครับผม ตำแหน่งที่ สามนะครับนับจากข้างหลังขึ้นมานะครับผมเมื่อเราอัพถึงขั้นที่ ห้า เราก็จะปรับเป็น strong เช่นกันนะครับผมและตัวแรกสุดนะครับทางด้านซ้าย เมื่อเราอัพถึงขั้นที่ ห้า แล้วนะครับผมเราก็จะปรับเป็น last นะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะมาวางหนวดดำนะครับผมเนื่องจากว่าเรามี unit แค่นี้นะครับผมหนวดดำเราสามารถอัพได้ถึงตันเลยนะครับจะใช้เงินแค่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะครับผมพี่จะวางหนวดดำเป็นอยู่ทางด้านมุมบนของจุดเลี้ยวนะครับผมเพื่อจะสามารถยิง monster นะเมื่อ monster ทะลุหนวดดำก็จะยิงย้อนลงมานะครับผมก็จะวางหนวดดำให้ครบทั้งหมด แปด ตัวในตำแหน่งแบบนี้นะครับผมเมื่อเรา อัพเจนอสจนตันทั้ง แปด ตัวแล้วนะครับคำว่าตันในเจนอสแปดตัวนี้ก็คือถึงขั้นที่ ห้า นะครับขั้นที่ หก นี่เราต้องอัพใช้เงินถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับผมเราจะไม่มีเงินถึงขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็อัพหนวดดำไปนะครับผมตอนนี้ก็ยังมีเงินเหลืออยู่นะครับผม เมื่ออัพทุกตัวหมดแล้วนะครับ เราก็เปิดคูณสามได้เลยนะครับผม ในช่วงแรกยังไม่อยากให้เล่นคูณสามนะครับผมเนื่องจากว่าเกมค่อนข้างจะ lag มากๆนะครับผม แล้วก็เราก็ต้องใช้เวลาในการ set unit ตัวละครนะครับผมเซตให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดคูณสามนะครับผม เจนอสตัวเดียวนะครับในการทำ damage นะครับเพียงพอกับการเล่น raid Marine เลยนะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับผมค่อยๆสะสมกันไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ทอม Allstar ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม All Star Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในเกมนะครับวันนี้พี่ทอม Allstar ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ